สวัสดีครับ วันนี้ตาทำผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ มากินข้าวกับตาเด้อ เอฟ ซี เด้อ อืม นี่ครับ อันนี้ผัดเผ็ดปลาไหลใส่ ใส่อะไรใส่ถั่ว อันนี้ต้มหน่อไม้นะครับต้มหน่อไม้ นี่ก็น้ำพริกนะครับ น้ำพริกต้มหน่อไม้น้ำพริก วันนี้กินข้าวคนเดียว ยายก็ อะไรไป ดงหลวง ไปขอใบ ใบอะไรใบส่งตัว เมื่อวานยายก็ไปหาหมอเมื่อวานยายก็ไปหาหมอ ที่สกลนคร ทีนี้เขาก็เลย ให้มารักษาตัวอยู่ที่มุกดาหาร ก็วันนี้ก็แม่น้องก็ พา ยายไปนะครับพายายไป ตาก็เพิ่งเข้ามาจากนา เอาวัวไปกินหญ้า เอาฟางให้วัว เสร็จแล้วก็เข้ามาที่บ้านนะครับ <coughs> ช่วงนี้หน่อไม้เยอะนะครับช่วงนี้หน่อไม้เยอะนะครับ ช่วงนี้มีหน่อไม้เยอะ ไม่ค่อยได้ซื้อหรอกครับเนาะ อย่าง กับข้าวเช้านี้ครับ ปลาไหลก็ ไปใส่ตุ้มเอา <coughs> หน่อไม้ก็ ไปหามาต้มนะครับ ไม่ได้ซื้อครับ มาเด้อกินต้มหน่อไม้กับตาเด้อ <coughs> ใครไม่กินปลาไหลก็มากินต้มหน่อไม้ คนในบ้านก็มีตาคนเดียวนี่แหละที่กินปลาไหลครับ นอกนั้นเขาก็ไม่ค่อยกินนะครับ ถ้าเป็นยายเป็นน้ำฝน เขาก็ไม่ค่อยกินนะครับ ปลาไหลราคาแพงนะครับ กิโลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับปลาไหลนะแพง มันจะมีปลาไหลแล้วก็ปลา ปลากดนะครับปลากดนะครับที่ราคามันแพงนะครับ เพราะเป็นปลาที่หายาก นี่ก็สามวันแล้ว ที่ตากินปลาไหลครับ กินคนเดียว สามวันแล้ว นี่ก็ไม่หมดหรอกต้องกินตอนเที่ยงอีกนะครับ ครับ ตอนเที่ยงก็กินอีกครั้งเนาะตอนเที่ยงกินอีกครั้ง มันไม่หมดหรอกกินคนเดียว อร่อยอยู่นะครับ อร่อยนะครับ อืม นู่นครับ ตัวมัน เราผัดก่อนนะครับ เราผัดก่อนแล้วเราค่อยมาใส่น้ำนะครับ ผัดใส่น้ำมันพืช แล้วก็ใส่พริกแกงนะครับ หนึ่งแล้วก็ใส่หอมลงไปนะครับ <coughs> ปลาไหลปลาไหลหากินได้ยากนะครับ ไม่เหมือนปลานิล ปลานิลซีพี อืม ปลาเผาปลา พวกนี้น่ะ หาง่ายครับ แต่ปลาไหลหายากครับ หายาก แต่บ้านเราก็พอมีกินนะครับ เราก็หาวิธีหาวิธีดักมันนะครับ ก็เหมือนอึ่งครับ อึ่งบางคนก็ไม่กินนะครับ อืม อยู่บ้านตากินคนเดียวอึ่งครับ นอกนั้นก็ไม่มีใครกินอึ่งนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ